ห็นบางคอมเมนต์ที่แบบเออเขาก็อาจจะเป็นห่วงว่าอะไรเนี่ยยังไม่ได้แต่งงานเลยจะมาพูดเรื่องมีลูกได้ไงอะไรเงี้ยแอฟเป็นคนไม่ว่าจะเรื่องเรื่องคู่หรือเรื่องลูกแอฟแอฟไม่ได้เป็นคนที่จะ fix ไว้ในหัวว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้อยู่แล้วเออแอฟว่าแล้วแต่จังหวะโอกาสของชีวิต ถ้ามันใช่ก็ใช่
ใกล้จะแต่งแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย
เพราะนนกุลก็โอ้ย
ว้าย เดี๋ยวนะคะ เอาเอาทีละขั้นทีละตอนก่อนนะคะ
ทำเอาแฟนๆ ที่รอลุ้นข่าวดีของคู่นางเอกสาวแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ กับพระเอกหนุ่มนนกุลชานนท์สันตินธรกุล เกือบจะได้เฮหลังจากสาวแอฟไปออกรายการ วู้ดดี้ เอฟ เอ็ม แล้วพูดถึงเรื่องการมีลูกคนที่สอง ทำให้หลายๆคนพากันลุ้นว่าน่าจะใกล้มีข่าวดีกับหวานใจรุ่นน้องแล้วหรือเปล่าล่าสุดสาวแอฟมาพร้อมออร่าสุดปัง ในงานฉลอง เก้าสิบห้า ปี จูบิลี่ไดมอนด์ ที่โรงแรม Park Hyatt Bangkok เปิดเผยว่าทุกอย่างปล่อยไปตามธรรมชาติ เพราะตนไม่ได้ตั้งเป้าอยู่แล้ว ทั้งคู่ครองและเรื่องลูก ส่วนเรื่องงานที่ถูกทักว่ามีดวงรักหนุนนำ ทำให้ละครเรื่องสงครามสมรสปังไปด้วย สาวแอฟจะตอบเรื่องนี้ว่ายังไง ไปฟังกันค่ะ
ชีวิตช่วงนี้ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆไหม
ก็ได้คำอวยพรดีๆแบบนี้ค่ะ
โอ้ย Lucky in love lucky in เกม
สาธุ อ่ะก็ต้องบอกว่าความโชคดีก็หนึ่งค่ะ คือปฏิเสธไม่ได้ว่าทำงานตรงนี้ ความโชคดีหมายถึงว่าโชคดีที่ได้รับโอกาสดีๆค่ะ แต่เมื่อโอกาสดีๆมาถึงแอฟก็ทำเต็มที่ ถ้าผลตอบรับของผลงานมันออกมาดี ก็รู้สึกหายเหนื่อย เอาจริงๆแอฟก็อยู่ตรงนี้มาค่อนข้างนานเนาะ ก็ก็รู้ว่า เดี๋ยวมันก็จะมีแรงมีเบาสลับกันไปอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าณตอนที่มันดีแอฟก็ดีใจแล้วก็มีความสุขกับมัน ไม่ได้มีความสุขกับการที่ เอ้ยมีชื่อเสียงเพียงอย่างเดียว แต่ว่ามันเป็นความสุขที่ เอ้ยผลงานที่เราตั้งใจทำที่ทีมตั้งใจทำมันได้รับการยอมรับและมันประสบความสำเร็จในการสื่อสารอะไรบางอย่างให้กับคนดู อันนี้ที่ที่แอฟรู้สึกว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจกับแอฟมากๆเลย มันไม่ใช่แค่ว่า เอ่อเล่นละครแล้วแล้วเรตติ้งลุ้นตัวเลขกับเรตติ้งเพียงอย่างเดียว มันไม่ใช่แค่นั้น แต่แอฟรู้สึกว่าการที่มีบทความหลายๆบทความแชร์ออกมาในทุกๆ อี พี ของละครว่าเอ้ย อี พี นี้เขาดูกันแล้วคนดูได้อะไร สะท้อนมุมมองอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นมุมมองกับกับลูกกับครอบครัวกับชีวิตคู่ กับการแต่งงานกับการหย่าทุกๆเรื่องเลยแล้วคนดูได้ประโยชน์ได้ข้อคิดอะไรกลับไปจากการดู อันนี้คือสิ่งที่ คือสิ่งที่แอฟภูมิใจอะค่ะ ขอฝากไว้ด้วยค่ะ เหลืออีกแค่สามตอนสุดท้ายนะคะ ก็ก็อีกแค่สองอาทิตย์ก็อวสานแล้ว ใครที่ติดตามกันมาตั้งแต่ต้นก็อยากให้ดูทุกตอนอย่าพลาดเลยนะคะ
อ่ะเรื่องความรักนิดหนึ่งเนาะเห็นแอปไปสัมภาษณ์วูดดี้บอกว่าแผนลูกลูกคนที่สองคนก็แบบอาละ
ค่ะ
ได้มีข่าวดีแล้วแน่เลยอย่างเงี้ย <laughs> บอกไปทำปล่อยไปตามธรรมชาติอะไรแบบนี้
ก็ เข้าเข้าใจค่ะ <laughs> คือ และแอฟก็เห็นบางคอมเมนต์ที่แบบเออเขาก็อาจจะเป็นห่วงว่าอะไรเนี่ยยังไม่ได้แต่งงานเลยจะมาพูดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาพูดเรื่องมีลูกได้ไงอะไรเงี้ยก็คืออยากจะบอกว่าจริงๆวันนั้นมันเป็นการคุยแบบสบายๆแล้วก็เราคุยในมุมมองชีวิตกว้างๆเท่านั้นเองอะค่ะว่า ว่าคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้ซึ่งแอฟเป็นคนไม่ว่าจะเรื่องเรื่องคู่หรือเรื่องลูกแอฟแอฟไม่ได้เป็นคนที่จะ อ่า fix ไว้ในหัวว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้อยู่แล้วโดยธรรมชาติของแอฟก็ทั้งหมดอย่างที่พูดไปในรายการก็คือแอฟว่าแล้วแต่จังหวะโอกาสของชีวิตถ้ามันใช่ก็ใช่ถ้ามันไม่ใช่ก็ ก็คงไม่มีมันหมายถึงทั้งคู่ทั้งลูกเลยนะคะคือ สุดท้ายแล้วแอฟมันตอบไม่ได้อะค่ะก็คงจะต้องดูกันอีกทีนึง
แสดงว่ายังไม่ใกล้ใช่ไหมล่ะเพราะว่าแฟนๆแบบโอ้โห
ใช่
เอาแล้วล่ะเอาใจ
เอาใจช่วยเอาใจ
เอาใจช่วย
ช่วย
ค่ะใกล้ยังไงนะ
เพราะฝั่ง
หมายความว่าแฟนเอาใจช่วยว่าอาทิตย์ใกล้จะแต่งแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย
เพราะนนกุลก็โอ้ย
ว้าย เดี๋ยวนะคะเอาเอาทีละขั้นทีละตอนก่อนนะคะ
แต่ฝั่งนู้นก็คงน่าดูแบบให้สัมภาษณ์แต่ละครั้งนี้ก็ปล่อยหมัดเด็ดทุกรอบ
ก็ก็ปล่อยเขานำไปเขาควรจะนำถูกแล้วค่ะเขาควรจะนำ
เออ ซึ่งเราก็ยังไม่ตามนะคะ
ค่ะ
เรายัง
เราตามบ้างยังคะ
เรายังยืนนิ่งอยู่
เฮ้ยแต่ทุกวันนี้แอมก็ก็ก็ go with the flow แบบที่พี่วูดดี้บอกนะ
เออ เพราะมันลื่นไหลใช่ไหมคะมัน
เออ
ก็ตามธรรมชาติค่ะก็แอฟรู้สึกว่าถ้ามันยัง enjoy อยู่ไม่ว่าจะเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องการทำงานมันยัง enjoy อยู่ก็ก็ไปก็ไปด้วยกันนี่แหละค่ะ
ก็คือไปไหนด้วยกันตลอด
happy happy ค่ะ happy